รายวิชา ให้เลยนะครับเขาแค่กดเข้าไปเรียนในวิชานั้นถ้าครู มีเวลาหรือใจดีในการที่ add เขา อยู่ในห้องเรียนนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเขาสามารถเรียนได้เลย ผู้เรียนมีหน้าที่ใส่รหัสผ่านใน ชั้นเรียนนั้นๆเพื่อที่จะเข้าห้องเรียนได้เมื่อเข้าไปปุ๊บเขาก็จะเห็น stream ใบงาน เห็น week ที่การเรียนการสอนนี้สอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับใครเป็นคนสอนเนื้อหาเป็นยังไงก็กดเข้าไปเรียนรู้ได้ซึ่งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาสามารถไปเรียนรู้ย้อนหลังได้อันนี้คือข้อดีของผู้เรียนสามารถเรียนใน Google Classroom ได้ ครับส่งงานล่าช้าก็ไม่สามารถส่งได้หน้าที่ของครูก็ต้องช่วยนะฮะคล้ายๆกัน กับทางที่ดีคำสั่งของ ในแต่ละสัปดาห์หรือใบงานต้องชัดเจนสำหรับนักเรียนนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กไปเรียนปุ๊บเราใส่เป็น PowerPoint หรือใส่เป็น พี ดี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ มันก็จะเข้าไปเรียนได้ผมมีเทคนิคอันนึงนะครับสำหรับผู้สอนเวลาใส่ ใส่ไฟล์หรือ browse ไฟล์ไปในแต่ละแต่ละคาบหรือแต่ละวิชา ในแต่ละสัปดาห์ที่เราจะสอนเนี่ยถ้าเป็นไฟล์ PowerPoint เอ่อ PowerPoint นะครับต้องระวังดีๆบางทีตัวหนังสือหรือฟอนต์มัน ฟอนต์มันเพี้ยนนะฮะส่วนใหญ่จะเซฟเป็น พี ดี เอฟ อาจจะไม่ต้องใส่ลูกเล่นหมายถึงว่าเวลาที่เราเตรียมเครื่องมือการเรียนการสอนหรือเนื้อหาการเรียนการสอนของเราเองเวลาเราสอนในชั้นเรียนเนี่ย เราเตรียมเป็น PowerPoint ใส่ลูกเล่นได้เต็มที่แต่ถึงเวลาที่เรามาใส่ใน Google Classroom หรือใส่ใน Cloud ต่างๆพยายามเซฟเป็น พี ดี เอฟ กันตัวหนังสือในแต่ละสัปดาห์ที่เราจะสอนเนี่ย
เพี้ยนหรือการ มันเคลื่อนนะครับ
ถ้าเป็นไฟล์ PowerPoint เอ่อ PowerPoint นะฮะต้องระวังดีบางทีตัวหนังสือหรือฟอนต์มัน
ก็จะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ง่าย นะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะที่เปิดได้เลย
ฟอนต์มันเพี้ยนนะฮะ
ซึ่ง ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน PowerPoint
ส่วนใหญ่จะเซฟเป็นพี ดี เอฟ PowerPoint ก็ได้หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้หรือลิงก์ YouTube ที่เราไปเจอมาหรือลิงก์ YouTube ที่เราอัดลง ลงในช่อง YouTube ของเราในการเรียนการสอนหรือจะเป็นไฟล์ใบงานต่างๆที่เป็นลักษณะของ JPEG หรือ หรือเป็นลักษณะของ พี ดี เอฟ นะครับหรือ พี เอ็น จี ต่างๆเราสามารถใส่ให้เด็กอ่านได้เหมือนกัน โอเคก็ในส่วนของภาพรวมของ ตัวของ Google Classroom มันก็จะมีประมาณนี้ keyword หรือหลักสำคัญของมันคือ Google Classroom มันเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้ ผู้เรียน นะครับและผู้สอนมาเจอกัน โดยใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อกลางในการเข้าถึง ในการเรียนรู้ได้ตลอดเวลาครูมีหน้าที่ สร้าง จัดการ เนื้อหาจัดการ งานในวิชานั้นๆให้เด็กทำหรือมอบหมาย นะครับ ส่วนนักเรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ และส่งงานได้ตามระยะเวลาที่ครูเป็นคนกำหนดในการจัดการ จุดเด่นของมันคือสามารถวัดผลได้สามารถเรียนรู้ได้ว่าเด็กคนไหนเข้าบ่อยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยประหยัดเวลาสำหรับผู้สอนในการ บันทึกการเข้าออกการเก็บคะแนนต่างๆ ขึ้นได้นะครับนี่ของในส่วนของ Google Classroom ที่ ที่เห็นถึงภาพรวมของมันนะครับ สุดท้ายก่อนที่เราจะมีคำถามท้ายบทแล้วก็ เอ่อจะเข้าไปดูในส่วนของ เวิร์กช็อปที่ลองทำไปพร้อมๆกันหรือตอนตามขั้นตอนหรือจะมีแบบสอบถามมาแล้วเดี๋ยวจะมีมอบหมายงานให้ทำนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกทุกคนทำอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับเปิดไมค์คุยกันได้ครับ เชิญครับ
อาจารย์คะ
ครับ
เดี๋ยวสั่งงานแล้วเบรกก่อนค่ะ
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวพออาจารย์สั่งงานเสร็จแล้วอาจารย์จะเบรกไหมคะ
ก็เดี๋ยวสั่งงานแล้วก็ทุกคนก็ไปทำมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะสั่งงานเดี๋ยว ช่วงนี้ให้ถามก่อนละกันนะครับส่วนเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการหลังจากมอบหมายงานให้ไปทำต้องส่งยังไงบ้างหรืออาจจะ เปิดค้างไว้แล้วมีคำถามก็พูดคุยกันได้นะครับในช่วงเช้านี้ก็ได้ มีคำถามอื่นๆอีกไหมครับ ครับ ได้ครับ โอเคหมายถึงว่าในหนึ่งร้อยคนถูกไหมครับเราสอนวิชาเดียวใช่ไหมครับ จะแบ่งไม่ได้ครับผม ใช่ครับเราจะไม่รู้ว่าเด็ก เอ่อเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแต่ว่ามันมีเทคนิคตอนนี้ฮะตอนที่สมมุติเราเราเป็นคนแอดเด็กเข้าไปอ่ะเราต้องทำสัญลักษณ์ไว้ว่าโอเค สมมุติว่าผมชื่อธวัชชัยเนาะ หนึ่งผมชื่ออ่าคนที่สองอภิสิทธิ์สองเราก็ คือเราจะใส่ไว้ตรงชื่อของ Gmail อ่ะตอนที่เราแอดอ่ะในตัวของเราเองกันได้เราจะรู้ว่าคนนี้เขาชื่ออะไรอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองก็เป็นที่ของเราแต่ว่าเวลาเราใส่ไปร้อยคนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบ่งได้ว่าในวิชาเนี้ยเราไปรวมกันละเด็ก อยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนอกจากแบ่งเป็นวิชา เดียวกันแต่อย่างเช่นวิชา Facebook กลุ่มหนึ่งวิชา Facebook กลุ่มสอง เด็กกลุ่มหนึ่งก็ add เข้าห้อง Facebook กลุ่มหนึ่งเด็กกลุ่มสอง add เข้า Facebook กลุ่มสองอย่างเงี้ยถึงจะได้ครับ อืม วิธีการจัดการที่ง่ายที่สุดก็คือต้องแบ่งเป็น ห้องห้องนะครับแล้ว add เข้ามาในวิชาเดียวกันหน้าที่ของเราสมมตินะครับโทษนะครับสอนวิชาอะไรนะฮะ อ๋อ ทำ เอ่อเนื้อหาคล้ายๆกันแต่แบ่งกลุ่มเท่านั้นเองหลักนี้ ซึ่ง แต่เราไม่สามารถทำในหนึ่งวิชาแล้วเอาทุกกลุ่มมาอยู่ในในอันเดียวกันเราจะวัดผลไม่ได้อะ เราจะไม่รู้ว่า แยกไม่ได้ ใช่ครับแต่มันมีเทคนิคตอนที่เราเราเราให้เด็กเข้ามาคือเขาต้องสร้างสัญลักษณ์อะไรว่าเขาอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เราไป Excel Export มาเราถึงจะทำ เราจะจัดไฟล์ได้ว่านี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแต่สุดท้ายก็ยากอยู่ดีครับ มัน ถูกต้อง ถูกต้อง หน้าที่ดีที่สุดก็คือสร้างเป็นเป็นวิชาเดิมๆนี่แหละแต่สร้างหลายๆกลุ่ม และแต่ละกลุ่มก็เข้าไปครับมันก็ export ง่ายด้วย แต่ว่าไอ้สร้างหลายกลุ่มมันดีอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์คืออย่างน้อยเนื้อหามันเหมือนกันนั่นแหละ ถูกไหมฮะเราสร้างครั้งเดียวเนื้อหาเหมือนกันแล้วก็สำเนาสมมติเรามีห้ากลุ่มในวิชาเดียวสำเนาห้ากลุ่มแต่คนในแต่ละกลุ่มต่างกันใบงานอาจจะเหมือนกันใบงานอาจจะแยกกันก็ไปสลับตรงนั้นแต่ แก่นหรือเนื้อหาหลักก็ผมว่าคงเหมือนเดิม ท่านอื่นมีไหมครับ สร้างห้อง master มาหนึ่งห้องแล้วคลิกขวาคัดลอก ครับ โอเคถ้าไม่มี ถ้าไม่มีใครมีคำถามตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่หน้าจอเนาะ จากที่ผมซาวเสียงว่าบางท่านอาจจะเคยใช้ Classroom มาแล้วนะครับพอเป็นก็คือกดหนึ่งแล้วก็ที่อาจจะไม่เคยใช้เลยกดศูนย์ผมอยากให้การเรียนรู้เนี่ยมีการแบ่งปันแล้วก็เรียนไปพร้อมกันนะครับ ก็จับมือกันเดินไปเนาะจะได้แบ่งปันความรู้ด้วยหรือใครมีเทคนิคอื่นๆที่เจอมาเนี่ยครับ สามารถเอามาบอกได้หรือเอามาแชร์แบ่งปันได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะแต่ละอันมันไม่เหมือนกันการเรียนการสอนในมหาลัยกับโรงเรียนไม่เหมือนกันการใช้ Classroom สำหรับนักเรียนช่างการใช้ Classroom สำหรับนักเรียนสายวิทย์การใช้ Classroom สำหรับนักเรียนสายศิลป์ทุกอย่างจะใช้ไม่เหมือนกันฟีเจอร์ไม่เหมือนกันสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับคนใช้ครับเทคนิคต่างๆมันจะมาจากคนใช้นะครับ ผมมีหน้าที่แนะนำได้ว่าไอ้นี่ควรจะต้องใส่ยังไงเพิ่มนะครับ อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยว เราลองมาเรียนรู้พร้อมๆกันถ้าใครอยู่หน้าคอมนะครับหรือใครมีตัวของสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Classroom ยุคนี้ อาจจะต้องจำเป็นสำหรับครูอาชีวะหรือครูมัธยมนะครับเราดาวน์โหลดเก็บไว้นะดาวน์โหลดแอปเก็บไว้นะครับ ต้องใช้อยู่แล้วแล้วเรามาจัดการในชั้นเรียนของเราผ่านคอมพิวเตอร์แทน นะ ซึ่งของผมเนี่ย เวลาผมโหลด Classroom มาเนี่ย คือผมเป็นทั้งผู้เรียนผู้สอนด้วยเพราะเวลาผมเรียนป ปเอกเนี่ยผมใช้ด้วยนะครับ ก็ Google Classroom มันเสถียรในในในแอปที่เวลาเปิดดูนะครับ แต่เวลาจัดการเนี่ยในคอมพิวเตอร์จะจะค่อนข้างที่จะ work จะ work มากๆนะครับ ในการเวลาลงไฟล์ลงอะไร สักครู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ทุกคนมีมีใครโหลดไว้ที่สมาร์ทโฟนหรือตัวของมือถือตัวเองไว้หรือในแท็บเล็ตนะ
โทษครับ โทษครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ เวลาเราเข้ามาเนี่ยมันจะ sync กับ Gmail เราส่วนใหญ่คนจะโหลดแล้วเนาะโอเคดีมาก คือบางคนไม่ต้องตกใจนะ เหมือนอาจารย์เมื่อกี้ที่บอกมา บางคนอาจจะมีวิชาโอ้โหเป็นร้อยวิชาเป็นหลายวิชาสอนมาหลายปีมาก ไม่ใช่แค่เราเป็นแค่ผู้สอนนะ ที่จัดการห้องเรียนนะ บางครั้งเราเป็นผู้เรียนที่เข้าไปเรียนกับเขา มันก็รวมอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เราต้องต้องดูดีๆว่าวิชาไหนเราเป็นผู้เรียนหรือผู้สอนนะครับ มันเยอะมากครับอ่าโหลดไว้นะฮะโหลดไว้เห็นไหมครับ
เนี่ยครับนี่นี่ผมแชร์จากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำในลักษณะของอ่าตัวตัว พี ซี ที่ว่าเราวางอยู่ในตามจุดต่างๆ แล้วตะกี้ที่ผมเห็นเนี่ยอาจารย์ครูบางท่านถามว่าถ้าเราแบ่งกลุ่มเด็กเราก็สามารถจะแบ่งกลุ่มได้นะครับ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าเราเป็นผู้เรียนเราก็จะเข้าไปเรียนในในกลุ่มของที่เป็นการเรียนการสอนได้นะครับเนี่ยมันจะมีเยอะมากเลยนะครับ ลองลองดูแล้วกันนะครับครูขอบคุณครับอาจารย์ต้นรักเชิญเลยครับ
ผมเห็น โอเคครับเห็นหลายท่านอาจจะอยู่หน้าจออยู่นะครับ มีอะไรก็ถามมาแล้วกันนะครับ หรืออัปเดตกัน คราวนี้ในส่วนของแอป อันนี้ที่ผมโชว์วิชาต่างๆ ที่ผมจัดการเรียนการสอนในส่วนของมหาลัยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเอาเนื้อหาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ในการเก็บคะแนนบางบางวิชาหรือบางสัปดาห์เนี่ย ก็จะมีควิซหรือมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็จะใช้ในการจัดการได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งที่สำคัญคือเราจะเราจะตามเด็กมาเรียนยังไงนะครับ คือปัญหาของเด็กมหาลัยกับเด็กโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน มหาลัยบางทีเด็กเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง หรือบางครั้งเอ่อจะมาเรียนทีเดียวกดเรียนทีเดียวแล้วเข้ามาตอนหลังทีเดียวเนี่ยมันสามารถจะวัดแบบนั้นได้ เดี๋ยวผมแชร์อันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ที่สำคัญคือเราจะเราจะตามเด็กมาเรียนยังไงนะครับ คือปัญหาของเด็กมหาลัยกับเด็กโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน มหาลัยบางทีเด็กเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง หรือบางครั้งเอ่อจะมาเรียนทีเดียวกดเรียนทีเดียวแล้วเข้ามาตอนหลังทีเดียวเนี่ยมันสามารถจะวัดแบบนั้นได้เดี๋ยวผมแชร์อันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะที่สำคัญคือเราจะเราจะตามเด็กมาเรียนยังไงนะครับคือปัญหาของเด็กมหาลัยกับเด็กโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน
โอเค
มหาลัยบางทีเด็กเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง หรือบางครั้งเอ่อจะมาเรียนทีเดียวกดเรียนทีเดียวแล้วเข้ามาตอนหลังทีเดียวเนี่ยมันสามารถจะวัดแบบนั้นได้
อันนี้เห็นหน้าจอที่ผมแชร์เนาะถ้าเกิดใครอยู่หน้าคอมมันก็จะเป็นเข้าไปที่
เดี๋ยวผมแชร์อันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ
Google นะครับ
ที่สำคัญคือเราจะเราจะตามเด็กมาเรียนยังไงนะครับคือปัญหาของเด็กมหาลัยกับเด็กโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน
โอเค
มหาลัยบางทีเด็กเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง หรือบางครั้งเอ่อจะมาเรียน
เห็นไหมฮะเข้าไปที่ใน Google เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ทีเดียวกดเรียนทีเดียวแล้วเข้ามาตอนหลังทีเดียวเนี่ยมันสามารถจะวัดแบบนั้นได้
อันนี้เห็นหน้าจอที่ผมแชร์เนาะถ้าเกิดใครอยู่หน้าคอมมันก็จะเป็นเข้าไปที่ Google นะครับ
เดี๋ยวผมแชร์อันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแชร์หน้า Google อันนี้นะครับ ที่สำคัญคือเราจะ
พอเข้าไปที่ Google เนี่ย
เราจะตามเด็กมาเรียนยังไง
ด้านขวามือนะครับ
นะครับ
อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าเป็นอยู่แล้วนะฮะ
คือ ปัญหาของ
มันจะ
เด็กมหาลัยกับเด็กโรงเรียนไม่เหมือนกันมหาลัย
ถ้าเกิดเราล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome เนี่ย
บางทีเด็ก
มันจะสะดวกสุดนะครับ
เข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างหรือบางครั้ง
ไออี อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยสะดว่กเท่าไหร่
เอ อ
หรือ Safari ใน Mac อาจจะไม่สะดวกเข้าไปที่ใน Google แต่ถ้าเข้า Google Chrome เนี่ยครับเข้าไปมันจะเอ่อล็อกอินผ่าน
จะมาเรียน เห็นไหมทีเดียวกดเรียนทีเดียวแล้วเข้ามาตอนหลังทีเดียวเนี่ย จะวัด อันนี้เห็นหน้าจอที่ผมแชร์เนาะถ้าเกิดใครอยู่หน้าคอมมันก็จะเป็นเข้าไปที่ Google นี้นะครับ
Gmail ของเรานะครับ ที่เราใช้อยู่ใครอยู่หน้าคอมมันก็จะเป็น ถ้าเกิดเราเข้าไปในตัวของ
ที่สำคัญคือเราจะ
เอ่อที่มันเป็นตารางเก้าช่องแบบนี้นะครับที่ติดกับตัวของรูปโปรไฟล์
พอเข้าไปที่ Google เนี่ย ด้านขวามือนะครับ
Account เราเนี่ย มันจะ มันจะมีแอปให้เราเลือก ถ้าเราเคยใช้แอปไหนหรือดาวน์โหลดแอปไหนมาใช้ หรือเราเคยเป็นเอ่อเป็นคนที่เคยกดเคยอะไรมัน Gmail ของเรานะครับที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ Google เนี่ยมันก็จะมา
ล็อกอินผ่าน อันนี้เห็นหน้าจอที่ผมแชร์เนาะถ้าเกิดใครอยู่หน้าคอมมันก็จะเป็นเราเข้าไปในตัวของ
ขึ้น ในเมนูนี้ให้เราหมดที่มันเป็นตารางเก้า
เลยเข้าไปที่ Google เนี่ย
ช่องแบบนี้นะครับเราจะมีตั้งแต่ Gmail ที่โอเคเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราจะเข้า Google Classroom นะครับ เราลองหาไอคอนที่มันเป็นลักษณะสีเขียวๆแบบนี้เนาะผมว่าทุกท่านรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ล็อกอินแล้วก็กดเข้าไปนะเดี๋ยวเราลองลองมาดูกันในของจริง เพราะเมื่อกี้ที่ผมแคปมาอาจจะรายละเอียดของเนื้อหาอาจจะไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าวิชาต่างๆที่ผมเป็นผู้สอนเนี่ยอยู่ในนี้เยอะมากนะครับ ที่มีการสร้างชั้นเรียนให้กับนักเรียนนะครับ นี่เข้าได้ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้า คุณครูทุกท่านอยู่หน้าคอมอยากจะทำไปด้วยกันหรือใครที่มีอยู่แล้ว นะครับอยากจะถามหรืออยากจะ แบ่ง การปรับปรุง ในส่วนของวิชาไหนๆเนี่ยก็สามารถถามได้นะฮะ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวของถ้าเป็น Google Chrome ด้านซ้ายมือตรงที่ติดกับโลโก้ Google Classroom เนี่ยมันจะมีขีดขีดสามอันนะฮะมันจะมีทั้งชั้นเรียนแล้วก็ปฏิทินต่างๆมันจะถูกเชื่อมด้วย Google Calendar ด้วยนะครับสิ่งที่ต้องทำอะไรต่างๆมันก็จะมีบอกในรายวิชานั้น มันจะมีแบบลงทะเบียนแล้วยังไม่ลงทะเบียนนะครับการจัดเรียงที่เก็บชั้นเรียนมันก็จะมีให้เราจัดการได้นะครับเราเคยสอนผู้ ร่วมกับใครนะ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับตั้งค่านี้ตั้งค่าอะไรบ้างนะครับโปรไฟล์ส่วนตัวมันก็จะมาจาก อีเมลเรานะครับพื้นฐานเรานะครับการแจ้งเตือนในชั้นเรียนนะ ว่าชั้นเรียนชั้นเรียนแต่ละอันเนี่ยเราสามารถแจ้งจะให้มันแจ้งเตือนไหมนะครับหมายถึงว่าแจ้งเตือนไปสำหรับนักเรียนวิชาไหนที่เราสร้างมาจะแจ้งเตือนอันไหนไม่ไม่จำเป็นต้องแจ้งเตือนเราก็ปิดซะนะครับหมายถึงว่า บางวิชาที่เราเคยสอนมาปีก่อนนู้นเราไม่อยากที่จะ ให้มันแจ้งเตือนเวลาเราลงอะไรหรือเราแก้ไขอะไรในวิชาเก่าเหล่านั้นเนี่ยเราก็ปิดไปก่อนได้นะครับในตัวของการตั้งค่า ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะผมเปิดหน้านี้ค้างไว้ก่อนนะครับ ผมมีงานนะครับผมมีงานของวันนี้นะครับในช่วงเช้าคลาสรูมให้ให้ทำก็คือว่าที่ผมแชร์ไปเห็นไหมฮะ แป๊บนึงนะครับผมแชร์หน้าต่าง ผมแชร์นี้ไปนะครับก็ ผมมีงานหลังจากที่เราเรียนรู้เบื้องต้นของของประโยชน์ของ Google Classroom นะครับ หลังจากนี้เนาะเดี๋ยว เดี๋ยว ผมจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่เดี๋ยว จะขออนุญาตเปิดในแต่ละ step ให้ดูในของจริงก่อนแต่อันนี้ มอบหมายให้ก่อนเผื่อท่านใดที่อยู่หน้าคอมสามารถจะทำไปพร้อมๆกับผมตอนที่เดี๋ยวเราเรียนรู้เวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันเนาะ ก็คืออยากจะให้ทุกท่านลองสร้าง Google Classroom ของตัวเองนะครับพร้อมลองใส่เนื้อหา หนึ่ง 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 เนื้อหานะครับให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะเมื่อสร้างเสร็จแล้วรบกวนเชิญผมภายในอีเมลเนี้ยนะครับอีเมลธวัชชัยสุศิดาเดี๋ยวผม หนึ่ง เพราะว่าอันนี้ต้องส่งส่งของทางอบรมด้วยถูกไหมฮะ
ครับผม ขออนุญาตนิดนึงครับ คือว่าจริงๆแล้วคุณครูทุกท่านได้เขียนวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็เอาใน หน่วยการเรียนนั้นเลยก็ได้ครับ แล้วก็ทำเป็น Google Classroom
ได้ครับ
นะครับ เฉพาะหน่วยการเรียนนั้นนะครับ ที่ที่เราเขียนเมื่อวานนี้ นะครับ ลองไปเปิดดูนะครับ
ครับหรือบางคนที่เคยใช้อาจจะเคยใช้อยู่แล้วหรือสร้างอยู่แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
ลองลองส่งมาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูช่วยดูให้ว่ามันควรจะใส่อะไรเพิ่มหรือมันควรที่เอ่อ จะเพิ่มเติมตรงไหนหรืออยากได้เทคนิคอะไรก็สามารถทักหรือถามส่วนตัวมาได้นะครับแล้วก็ส่งมาเพื่ออย่างน้อยผมเข้าไปตรวจให้ช่วยดูให้นะครับ นี่เนาะ ใบงานของอันนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับที่แชร์ให้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองลองเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวเมื่อกี้ที่ผมเปิดไว้ พูดนะครับ อ่ะโอเคแล้วกลับมา มาหน้าเดิมนะฮะเมื่อกี้ที่เราเข้าไปว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในตัวของ Google Classroom ผ่านตัวแอปเนี่ยที่ทำจากคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเห็นในสไลด์ที่ผมแชร์เนี่ย นะครับที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้คร่าวๆเนี่ยมันจะมีตรงเครื่องหมายบวกนะครับตรงมุมขวามือของของทุกท่านบนหน้าจอเนี่ย มันจะมีอยู่สองส่วนในการเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียน ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยู่หน้าจอสามารถสร้าง ไปพร้อมกันก็ได้นะครับในวิชา นะครับแล้วเดี๋ยวลองดูเทคนิคมันจะเพิ่มตรงไหนได้บ้างอะไรยังไงบ้างนะครับเรากด ตอนนี้เราเป็นผู้สอนเนาะเราต้องสร้างชั้นเรียนก่อนนะครับก็กดสร้างชั้นเรียนเข้าไป พอสร้างชั้นเรียนเข้าไปมันจะถามว่าชื่อชั้นเรียน อะไร ครับ ขอโทษทีครับ ทีครับ